สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ ใบมะกรูด ใบไม้มหัศจรรย์ ต้านโรค บำรุงสมอง ลดความดัน มีวิตามินครบทุกตัว ใบมะกรูดเป็นใบไม้มหัศจรรย์ มีกรดอะมิโนครบทุกชนิด ร่างกายคนเราต้องการกรดอะมิโนครบ 23 ชนิด ถ้าไม่ได้ครบ 23 ชนิด สมองจะเสื่อม ตัวจะบวมน้ำ ดูเหมือนอ้วน ใบมะกรูดมีครบ จะไม่อ้วน ตัวจะเล็กลง สมองจะดีขึ้น มีวิตามินครบทุกตัว ไม่เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด เป็นตัวขับลม ไม่มีลมในท้อง ใบมะกรูดดีมากสำหรับบำรุงสมอง เด็กจะเรียนหนังสือเก่ง คนเป็นอัลไซเมอร์เพราะขาดสารสื่อประสาท ในใบมะกรูดมีสารสื่อประสาท ไม่มีใครบอกเรา ใบมะกรูดช่วยลดความดัน ใบมะกรูดสดเอามาเคี้ยว ช่วยให้ฟันและเหงือกแข็งแรง เอามาปั่นกับน้ำผลไม้กินไปด้วยกัน หรือหั่นฝอยๆ ช่วยให้เคี้ยวง่ายขึ้น เอาไปต้มดื่มน้ำ ความดันลดลงน่าพอใจ ถั่วครกมีกรดอะมิโนครบ แต่ก็มีสารพิษปนเปื้อน ผลิตไม่ดีคนกินชักตายได้ พบว่าในใบมะกรูดมีกรดอะมิโนครบ 23 ชนิด ที่จำเป็นต่อร่างกาย คนกินนมถั่วเหลืองมีกรดอะมิโนเพียง 17 หายไป 6 ยังไงก็ไม่ครบ 23 ชนิดอยู่ดี วิธีกินใบมะกรูด เอามาซอยๆ และใส่ในข้าวผัด ราดบนข้าวแกง ใส่ในยำปลากระป๋อง ส้มตำ โรยใบมะกรูดก็หอมไปอีกแบบ ใส่ในลาบ ใส่ในปลาร้าก็หอม หาเรื่องใส่ในอาหารอะไรก็ได้ เราก็ได้กรดอะมิโนครบ ตัวก็จะเล็กลง เราก็จะไม่อ้วนกัน ตัวจะเล็กลงและกล้ามเนื้อก็จะ fit and firm สมองจะดีขึ้นแน่นอน ใบมะกรูดเป็นใบไม้ที่มีวิตามินครบทุกชนิด เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน K วิตามิน B1 วิตามิน B3 วิตามิน B6 และวิตามิน B12 มีวิตามินครบทุกตัว ขาดวิตามิน C จะเป็นหวัดง่าย ไม่เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด ไม่เป็นหวัด ใบมะกรูดป้องกันหวัดได้ ถ้ากินเป็นประจำ และยังขับลมอีก ไม่มีลมในท้อง ไม่ต้องไปซื้อตัวขับลมแพงมากิน มีกรดอะมิโน มีแร่ธาตุครบ เสียอย่างเดียวขาดคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน ไม่อย่างนั้นครบ 5 หมู่แล้ว แต่จำเป็นสำหรับเราไหม คาร์โบไฮเดรตเราไปกินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวก็ครบแล้ว ใบมะกรูดเป็นอาหารเสริมที่ดี เพราะมันมีสิ่งที่เราขาดก็คือวิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็กรดอะมิโน กินใบมะกรูดอย่างเดียวไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์ก็ได้แล้ว กรดอะมิโนคือโปรตีนที่ครบทุกรูปแบบที่เราต้องการใช้ ขาดไขมันกับคาร์โบไฮเดรต กินข้าวขาหมูโรยใบมะกรูดก็ครบ 5 หมู่แล้ว ขาหมูมีไขมัน ข้าวมีคาร์โบไฮเดรต ซอยใบมะกรูดใส่ก็ครบแล้ว ใบมะกรูดทำกินยังไงก็ได้ ใส่ปากเคี้ยว กลืนเข้าไปก็ไม่ขมอะไร มีคนเอาใบมาสกัดเป็นน้ำมัน ได้อะไรครบถ้วน แต่วิตามินซีจะหายไปเพราะโดนความร้อน สามารถไปกินส้มชดเชยได้ ส่วนผิวมะกรูดก็มาสกัดเป็นน้ำมันได้ แต่ใช้ทาภายนอก อย่าเอาผิวมะกรูดมาสกัดน้ำมันแล้วกิน ตัวที่สกัดจากใบมะกรูดได้อะไรครบถ้วนแล้ว ใบมะกรูดกินเป็นประจำ เหงือกแข็งแรง เพราะเหงือกแข็งแรงฟันก็แข็งแรงด้วย และจะไม่มีโอกาสเป็นไซนัส ภูมิแพ้ที่โพรงจมูก และยังดีมากสำหรับสมอง สมองช้า เป็นตัวบำรุงสมอง สมองเป็นอัลไซเมอร์ หลายบ้านอย่าให้เป็นอัลไซเมอร์ เด็กกินบ่อยจะเรียนเก่ง คนเป็นอัลไซเมอร์เพราะขาดสารสื่อประสาท เป็นกรดอะมิโนที่วิ่งอยู่ตามเส้นประสาทเราไม่ใช่เส้นลวด รอบเส้นประสาทสำคัญกว่าเซลล์ประสาท เพราะมีกรดอะมิโน เราเรียกมันว่าสารสื่อประสาท เวลาเราโดนตรงนี้ปุ๊บ มันก็วิ่งไปฟ้องที่สมอง จะรายงานว่าเจ็บ ที่จริงโดนตั้งนานแล้ว เราเพิ่งเจ็บ และบางทีโดนแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะสารสื่อประสาทขาดหายไป มันก็ไม่รายงาน บางคนจับแก้วน้ำร้อนตั้งนานแล้วไม่รู้สึกร้อน เพราะสารสื่อประสาทหายไป พอรู้อีกทีมือพองแล้ว มักเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ บางทีรินน้ำร้อนๆให้เขาจับตั้งนานไม่รู้สึกร้อน กว่าจะรู้ตัวมือพองไปแล้ว ในใบมะกรูดมีสารสื่อประสาทที่ช่วยเรื่องนี้ได้ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ จับแก้วร้อนๆ บางทีแปรสภาพตรงข้าม จับแก้วร้อนแล้วรู้สึกเย็น รายงานผิดพลาดเพราะสารสื่อประสาทไม่ครบถ้วน และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ